วันนี้นะคะขอนำเสนอนะคะเรื่องของพระเครื่องนะคะ พระเครื่องพระผง ที่เรามีอยู่นะคะ ให้ผู้ที่มีความรู้นะคะที่เข้ามาดูนะคะ อ่าช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเรา ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็องค์นี้นะคะก็จะมีรูปช้างนะคะ เขียนว่าช้างน้อยนะคะ ดูจากสภาพก็ไม่เก่าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใหม่มากเลยนะคะ ได้มาจากไหนนะคะ ก็ลืมไปแล้วนะคะ องค์ข้างๆนะคะ ก็เขียนว่าเย็น สิ ระ คับครา วัดทับครา ก็จำด้านหลังจะมี รูปพระสงฆ์นะคะ ยืนบนดอกบัวนะคะ องค์ที่มีช้างน้อยนะคะ จะมีด้านหน้านะคะ จะเป็นพระสงฆ์นั่งนะคะ บนฐาน ฐานดอกบัวนะคะ ก็สวยงามอยู่นะคะ ต่อมาด้วยองค์นี้นะคะ เขาว่าเป็นสมเด็จนะคะ สองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างเก่านะคะนี่เออองค์องค์นี้นะคะ เก่ามากนะคะ ก็ดูจากลักษณะ นะคะ ก็ มองว่าเก่านะคะว่ามีแบบรอยแตก รอยแตกหักนะคะ บางคนนะคะว่าเป็น พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะคะ บางคนก็ว่าไม่ใช่นะคะ เราก็เลยไม่รู้นะคะ ขอใช้ศัพท์ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ศัพท์แบบ ทางการไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นวัดทุ่งประดูนะคะ ก็สองห้า ห้าห้าสองห้าห้าหกนะคะ จังหวัดประจวบนะคะ ก็เป็นด้านหลังนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ชิงหลวงปู่กังนะคะ วัดเขาบางพระนะคะ รุ่นปิดตานะคะ ปิดตานะคะ ก็ได้มา สองปีก่อนนะคะ ที่ไป ปิดทองนะคะ ก็ จะสะสมนะคะ เวลาที่เราไปตามวัดนะคะ แล้วก็ไปปิดทอง เราก็จะเช่าสะสมไว้นะคะ องค์ละร้อยบาทนะคะ ก็จะได้เป็นของที่ระลึกนะคะ องค์นี้ใหม่มากนะคะ แค่สองปีก่อนนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ น่าจะเป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนรุ่นไหนก็ไม่ทราบได้นะคะ เพราะว่าเก่ามาก ก็คือเก่าดูจากลักษณะนะคะ ก็เก่ามาก นี่คือด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบรูปยืนนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปพระนั่งนะคะก็ถ้าผู้ใดนะคะ ทราบข้อมูลนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็บอกเราได้นะคะ วันนี้เราก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ